สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผม พาเที่ยวชม วัดตระพังเงินนะครับ หนึ่งในอัญมณีทางประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ภายใน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เป็นสถานที่ที่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบ งดงาม แม้จะไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าถูกสร้างขึ้นใน ปีพ.ศ.ใด แต่ แต่ความกับ ความลับนี้ก็เพิ่มเสน่ห์ ให้วัดนี้มีมนต์ขลังและน่าหลงใหลยิ่งขึ้นไปอีก
ครีมทาเก้มือเหี่ยวย่นส้นเท้าแตกตัวเจ็บตัวจำแผล
ชื่อของวัดตระพังเงิน ยังปรากฏใน เที่ยวเมืองพระร่วง
มาแล้วจ้า
พระราชนิพนธ์ของ ในหลวงรัชกาลที่หก ยิ่งทำให้วัดนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากขึ้น เมื่อเดินเข้าสู่วัดคุณจะได้พบกับสิ่งก่อสร้างที่อันงดงามและทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ ทรงพุ่มข้าวบิน ที่สูงสง่า เหมือนเมื่อ เหมือนมือที่ยื่นรับน้ำฝนจากฟ้า หรือเจดีย์ทรงวิมานที่ดูเหมือนประหนึ่ง เป็นวิมานที่ลอยอยู่บนสวรรค์ เดี๋ยวชมจุดอื่นบ้างนะครับ วิหารโถงที่กว้างขวาง
ที่นอนนายมีนอนวัน
และมีสถาปัตยกรรมที่งดงาม จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าสู่โลกแห่งประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตชีวา ลองนึกภาพตามนะครับว่าเมื่อคุณเดินเข้าไปในวัด แสงแดดยามเช้าที่ อ่อนโยน ส่องกระทบเจดีย์พระวิหาร ทำให้เกิดเงาสะท้อนที่งดงามเหมือนกับภาพวาดที่มีชีวิต คุณอาจจะได้ยินเสียงนกที่ร้องเบาๆ อยู่ในระยะใกล้ หรือเห็นลมพัดเบาๆทำให้ใบไม้รอบๆพลิ้วไหว เหมือนเต้นระบำต้อนรับคุณ การเดินชมวัดตระพังเงินนี้ไม่เพียงแต่แค่เป็นการชมความสวยงามของสิ่งก่อสร้างโบราณ แต่ยังเป็นการดื่มด่ำกับบรรยากาศ ที่สงบและเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการทำสมาธิ และสะท้อนถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์และธรรมชาติวัฒนธรรมไทย อย่าพลาดโอกาสมาสัมผัสกับความงามที่น่าทึ่งนี้ด้วยตัวของของคุณเอง อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา สอบถามเพิ่มเติมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศูนย์ ห้า ห้า หก เก้า เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ขอบคุณภาพจากสื่อออนไลน์เจ้าของภาพและก็ข้อมูลที่ดีๆด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ